จากคลิปที่แล้ว เรากำลังเดินทางไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นนะ
วันนี้ก็น่ารักก็อยู่ไง
อืม โจ๊กก็มา
เดี๋ยวไปกินเราจะไปกินน้ำเที่ยง
แตงโมเหรอพี่
โอ้ยมัน
อุ้ยน่ากินอ่ะ
ตรงนี้ <coughs> เดี๋ยวก่อนออกเดินทางจะมีเจ้าที่เราแนะนำวิธีการใช้เกียร์ตรงลานหน้าบ้านนี้ก่อน เราใช้เกียร์ให้คล่องมันจะช่วยเราได้เยอะ เวลาทางขึ้นเนินทางเรียบ หรือเวลาเจอทรายแล้วก็ปรับเกียร์เบาๆ อย่าให้รู้สึกว่ามันหนักขานะครับ มันจะปั่นผ่านทรายไปได้ หลังจากนั้นลงเนินข้ามสะพานเลี้ยวขวาไปที่ลานพระศรีนครินทร์ตรงนี้จุดแรกไหว้พระก่อนนะครับ แล้วก็ไปน้ำตก น้ำตกเนี้ยรถจอดข้างบนได้เลย มีเจ้าที่เราดูแลอยู่จอดรถไว้แล้วก็เดินลงไปเที่ยว จากจุดจอดเดินลงไปน้ำตกถ้ำใหญ่ประมาณ 300 เมตร ถ้าเดินไปที่เพนพบประมาณ 1 กิโล สุดที่เพนพบใหม่ 2 กิโลนะครับ พอเราเดินเที่ยวเสร็จปุ๊บกลับมาเอารถไปสระโนดาด พอถึงสระโนดาดแล้วเนี่ยเราจะมานาน้อยก็ได้ หรือตัดขึ้นเหยียบเมฆก็ได้ เลือกใช้เส้นทางได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยเลียบผาไปหล่มสัก ดูพระอาทิตย์ตกที่ผาหล่มสักได้ ถ้าจะไปดูพระอาทิตย์ตกหล่มสักให้ถึงหล่มสักสัก3-4 โมงเย็นก็ได้แล้วไม่ต้องรีบพระอาทิตย์ตก5:58นะครับคราวนี้พอดูพระอาทิตย์ตกแล้วประมาณ6:20รวมกลุ่ม เดี๋ยวเจ้าที่เราจะพากลับ มีไฟส่องสว่างติดที่รถให้ ขากลับเลียบผาอย่างเดียวมาหมากดูกลับเข้าที่พักมาถึงนี่ก็ประมาณทุ่มครึ่งไม่เกิน2 ทุ่มนะครับ
นำทีมกันไปน้ำตก จอดแล้วเดิน จะต้องมาจอด
อันนี้คือถ้ำใหญ่นะทุกคน บรรยากาศอย่างนี้เลย เราจะตามไปดูใบเมเปิลใช่ไหมคะ
มันก็สีแดง
ใช่ใช่ไปดูเมเปิลสีแดง รูทเดินทางในการเที่ยวน้ำตกของเรานะ เราเริ่มจากน้ำตกถ้ำใหญ่ แล้วก็เดินไปที่น้ำตกเพ็ญภพ ต่อด้วยน้ำตกโพนภพ และเราก็ไปที่น้ำตกเพ็ญภพใหม่ กลับมาที่น้ำตกวังกวาง แล้วเราก็แวะเข้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ถึงจะเดินไปตามผาต่างๆ เออ จริงๆนะลูก มันได้เห็น
ทางนี้สวยกว่านี่ไง
อืม สวยด้วย
โอ้โหเขาเอาไม้ค้ำหินไว้ เขาเอาไม้ค้ำไว้ไม่ให้หินหล่น
<laughs> แสงก็เชื่อด้วยนะ <laughs> โอ้ ค้ำไว้จะได้ไม่หล่น
ทำแล้วก็มีคนทำตาม
ตั้งแต่ตรงนี้แล้ว
แล้วฝน ที่จอดรถไฟยังไงก็ได้เห็นเป็นแม่น้ำลำโต
โอเค
ยังไม่มีน้ำเท่าไหร่ แต่เรามาดูใบเมเปิลนะ โหนี่ถ้ามีน้ำจะสวยขนาดไหนคิดดูดิ ขนาดน้ำแค่นี้ดูเสียง
เนี่ยถ่ายกับป้ายเนี้ย
ความงามของต้นไม้ บางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องตก
ถึงแล้วน้ำตกเพ็ญพบ 100 เมตร เรามาตอน หน้าน้ำน้อย สวยจัง มีน้ำน่าจะสวยมากเลย มีน้ำอยู่แค่นี้อ่ะ เอาไว้มาหน้าฝนนะ
ต่อแก่การปีน ต้นหิน
ไปต่อไปต่อ
จำมันเป็น
โอ้โหพระเจ้า ถึงสักที น้ำตกเพ็ญพบใหม่ เข้าไปได้ไหมอ่ะ
หินมันคงไม่หักลงไป
Love you
จะส่งไว้คนที่บ้านเหรอ
พอละ
ได้ค่ะ
ทำยังไงถึงจะรู้อะคะว่าเป็นสนสามใบอะค่ะ
ก็ในหนึ่งช่อนะมันมีสามใบนะเนี่ยหนึ่งสองสาม
อืมก็เลยเรียกว่าสนสามใบ
ใช่
น้ำตกวังกวาง อยู่ตรงนี้เลย ได้ยินเสียงน้ำตกด้วย โถน่าสงสารเหลืออยู่แค่นี้ให้เราเห็น ใช่ค่ะ <laughs> แต่จริงๆแล้วจะสวยมากเลยนะ <laughs> ตะมุตะมิ อืม นี่ถ้าน้ำเต็มก็จะไหลไปอย่างนี้เลย โอ้ อืม เราเดินออกจากน้ำตกวังกวาง เพื่อไปศูนย์บริการนักท่องเที่ยว หลังจากนั้นเราก็ไปเอาจักรยานที่น้ำตกถ้ำใหญ่ แล้วก็ปั่นต่อไปที่สระอโนดาต ฉีกมาที่ผานาน้อย แล้วก็ไล่ไปที่ผาเหยียบเมฆผาแดง ผาหล่มสัก หลังจากนั้นเราก็ย้อนกลับมาดูพระอาทิตย์ตกที่ผาหมากดกนะ เอาจริงนะเพื่อนๆ เราแนะนำเลยนะว่าต้องมีจักรยานนะ ไม่อย่างนั้นนะ ขาลากกันเลยทีเดียว
มาตั้งชื่อ คนมาถ่ายกับมันแล้ว
อ๋อ
เหมือนตอนที่เราเป่าลูกเราเอาดวงอาทิตย์ทำลูกแก้วในฝ่ามือนั่นแหละ คุณเชิญค่ะ
ช่วงมาผาหล่มสักคือเราต้องมาคนเดียวเพราะว่าพี่ๆและน้องๆไม่ไหวแล้ว เราเลยแบบไม่ได้ภารกิจนี้ ต้องมาให้ครบต้องจบในทริปเดียว
อันนั้นเหรอคะ
ใช่ครับผม
เสียวไหมคะ
หายไปเลยครับน่ะไอ้นั่นน่ะขาคือห้อย
โอ้โห โอ้โห
มาเจอกลุ่มน้องๆวัยรุ่นน่ารักมาก ช่วยถ่ายรูปให้ได้มาหลายรูปเลย กลับมาชมพระอาทิตย์ตกที่ผาหมากดูก ทั้งเส้นปั่นยาวทีเดียวเลย ทันพระอาทิตย์ตกดีใจมาก สรุปวันนี้สิริรวมๆก็ 40 กว่ากิโล เหนื่อยเพลียมาก ทางไปอ่างเก็บน้ำไพรัชชัยทานชัย สงสัยคนเจอคือทานนามสกุลทานชัย
แต่ว่าคนที่ถ่ายรูปต้องซูมแบบหนักหน่วง วันนี้จะถ่ายไหมลูก
อยากรู้เฉยๆว่ามันสวยขนาดนั้น
สวยสวย สวยเย็น เย็นสักนี่เราไปกินข้าวกี่โมงจ๊ะ
นี่ไปกินเลย
โอเควันนี้ถูกใจพี่มากลูก
วิวมากแล้ว
ของสแตมป์มาเหรอคะ ทะยาน ได้อีกหนึ่ง เติมพลังงานก่อนกลับค่ะ กาแฟร้านนี้นะ นี่กลิ่นใช่
ใช่เพราะเขารีวิวแล้วว่า
โฟโต้สโตร์
รีวิวด้วย ขอบคุณมากค่ะ
ใน TikTok อ่ะ
น้องน่ารัก มีก๋วยเตี๋ยวขายด้วยนะ
ในเพจ
เตี๋ยวไก่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ
เมื่อกี้น้องเขาหลับอยู่นะพี่มาปลุกเขา
กาแฟกินได้
ไปแล้วนะ ขวดที่เห็นด้านหลังเนี้ยนะ เอาลงมาคนละถุงแหละ พวกเราเอาลงมา 4 คน 4 ถุง ลงมาด้านล่างนะคะ เขาจะมีใบเซอร์ให้เรานะ ถ่ายรูปคู่อยู่ตอนท้าย คราวหน้ามีโอกาสจะมาใหม่นะคะ กลับแล้วนะทุกคน ลุย มีโอกาสจะมาเที่ยวใหม่นะ
ไม่เนี่ย80ไม่เนี่ยคนจุงนี่70
เยี่ยมค่ะเยี่ยม
65เนี่ยไม่ใช่มีแต่เกินทั้งนั้น
65 70
อยากได้เสื้อสีดำอะค่ะ
เป็นเสื้อกล้ามหรือแขนยาว
เสื้อแขนสั้นนะคะ แต่ไม่ใช่กล้าม
ที่แบบหมวกของพี่
เออ
ใส่เป็นคู่เป็นคู่
ดำนะนะ
น้องผู้หญิง
70 โลเลยเหรอคะเนี่ย โอ้
น้ำหนักพอดีร่างกาย
พอดีเหรอคะน้องน้ำหนักเท่าไหร่คะ
ผม67ครับ
แสดงว่าต้องให้พอดีกับร่างกายเหรอคะถ้าเยอะกว่านี้
ก็ไม่ถ้าหากพอดีกับร่างกายมันจะได้เดินสบายกว่า แต่ถ้าหนักเยอะเกินไปมันก็จะทำให้แบบลำบากนิดนึง
อืมเข้าใจยังคะลูก เห็นสงสัยมาตั้งนาน30 รวมน้ำหนักตัวโหเกือบ100อ่ะ เก่งจังเลยค่ะ ทั้งขึ้นทั้งลงเลยป่ะคะเนี่ย
เก่งมาก
ขอบคุณค่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาว ถึงจุดมุ่งหมายแล้ว อ๋อค่ะ
แจ้งชื่อตรงนี้นะคะ รับเกียรติบัตร
เย้
แล้วสแตมป์อุทยานข้างล่างอะค่ะสแตมป์อุทยานข้างล่างยังไม่ได้สแตมป์สแตมป์ตรงไหนคะ
ขาเข้าอะค่ะ ยังไม่ได้สแตมป์
ขาเข้ายังไม่ได้สแตมป์เลย
ลมพัดเป็นแต่ยากลากยากหลับเมื่อวานนี้ก็เป็นแต่ยากลากยากหลับ ลมพัดวีวี
เย็น เย็นสบายค่ะ
บ่ได้หลับเมื่อวานนี้ก็เลย
ช่วยไปยัง
คุณอัดอั้นกับการซื้อเลขพักหมาลายมือลาย
ได้มาอีกหนึ่ง
ครั้งหน้าเจอกันที่ไร่ผาหมอบ